เดี๋ยวไลฟ์สด2หน้าจอเลย สวัสดีครับ ชมบรรยากาศ
มายัง
YouTube นะครับ ไลฟ์สด2หน้าจอ
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆวันเสาร์นะครับ อากาศเย็นๆสบายๆ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวปิดเสียงในฝั่ง YouTube ก่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันเสาร์นะครับ อากาศเย็นๆสบายๆเดี๋ยวปิดเสียงในฝั่ง YouTube ก่อนครับเพื่อนๆ
มีช่อง YouTube ด้วยส่วนตัวส่วนตัว นะครับใครอยากดูเข้าไปดูเองนะครับในช่อง YouTube ก็ โยกไฟล์มาไว้มาทิ้งไว้ที่ช่อง YouTube เล่นๆไม่มีอะไรนะครับ ก็ มาแล้ว ลองดูครับเพราะว่า มีงานเพิ่งอันนี้เป็นงานเพิ่งไปติดงานที่พัทยามานะครับ ก็เลย ลองเอามาไลฟ์ให้ดูเล่นๆนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆยังไม่เคยเจอเพราะว่าผมถามบางท่านแล้วเขาก็บอกเขาไม่เคยทำงานแบบผมเลยผมก็ว่า มันทำไมมันเป็นไปได้เหรอทำไมมันเราก็คิดว่ามันเป็นงานปกติแต่บางคนน่ะบางร้านก็บอกว่างานแบบนี้เขาไม่เคยทำนะครับถ้าเกิดว่างานแบบนี้ไม่เคยทำผมว่างานอย่างนี้ยิ่งไม่เคยทำใหญ่เลยนะครับ เพราะว่างานแบบเนี้ยส่วนใหญ่มันเป็นงานในห้างนะครับแล้วก็ ผมก็เริ่มเวลาผมทำงานนะผมก็เริ่มจากการรับงานในห้างซะส่วนใหญ่นั่นแหละเพื่อนๆนะครับ เข้ามาหนึ่งท่านแล้ว ร้านป้ายหรือเปล่าร้านป้ายก็กดทักทายกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิด ขาก่อนใส่ขาก่อนอุปกรณ์เยอะอุปกรณ์เยอะ ซื้อมาเล่นๆไม่มีอะไรทำ อึ๊บ เอาชิบหายแล้วใส่จอผิดด้านแป๊บหนึ่งนะ เคยติดตั้งขาแบบนี้หรือยังครับ เพื่อนๆร้านป้าย โอเคมาละ ไว้ไหนเดี๋ยววะเนี่ย เอาไว้นี่แล้วกันเอาบังอีก ไว้นี่ก็ไม่ได้ไว้นั่นก็ไม่ได้ยังไงวะเนี่ย ปิดแม่งเลย ไว้ตรงไหนดีวะ เพราะว่าเวลาไลฟ์แล้วผมชอบดูโทรศัพท์ ผมจะได้รู้ว่าเอ้ยชิบหายแล้ว ผมจะได้รู้ว่าใครดูอยู่นะครับ อ่ะโอเคสองท่านแล้วร้านป้ายหรือเปล่า ตะกี้กดเข้าไปใน Messenger กะว่าจะไลฟ์แล้วเห็นหน้าไปด้วยมันทำไม่ได้มันคือมันหน้ามันก็หน้าอย่างเดียวผมยังทำไม่เป็น จะทดลองทำดูนะครับ ก็ อันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้เคยติดงานแบบนี้ยังเคยสังเกตไหมว่ามันมี ป้ายที่ชอบไปติดอยู่หลังกระจก เคยสังเกตไหมครับ ป้ายที่แบบทิ้งขาลงมาหลังกระจกอ่ะ มันจะมีแบบ ตามคลินิกอะไรพวกเนี้ยแบบว่าชอบมีขาห้อยลงมาหลังกระจกอ่ะ นึกออกนะ ก็ถ้านึกออกไม่ออกไม่รู้แหละผมรันแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยคืองานติดตั้งหลังกระจกนะครับเพื่อนๆ ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยข้างล่างเนี่ย ไอ้สีฟ้าๆข้างล่างเนี่ยคือกระจกเดี๋ยวผมทำให้มันสีเข้มๆหน่อย เข้ามาถ้าเป็นร้านป้ายก็ฝากทักทายกันหน่อยนะครับจะได้รู้ กระจกเข้มเกินไปเปล่าวะ เนี่ยอันเนี้ยเป็นประตู เดี๋ยวทำให้มันอ่อนๆหน่อย เดี๋ยวเป็นประตูนะเปิดได้นะ เคยสังเกตไหมว่ามันจะชอบมีป้ายแบบนี้ ป้ายที่แบบห้อยขาหลังประตูอ่ะ เดี๋ยวขา support ผมต้องอยู่ข้างหลังผมพลาดไปแป๊บนึงแป๊บนึง แบบนี้นะ งงไหม อันเนี้ย คือแนวฝ้า นะครับ ไลฟ์เอาไว้เผื่อว่าอนาคตลูกๆโตขึ้นมามาดูไลฟ์สดผม แล้วเขาก็ไม่ต้องมาถามผมแล้วเพราะว่าผมได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างไปในไลฟ์สดแล้วนะครับ เผื่ออนาคตเขามารับกิจการช่วงต่อจากเราเราก็ไม่ต้องสอนเยอะให้เขาดูจากในคลิป มันไม่มีใครสอนแบบนี้หรอก ไม่มียากไม่มีใครก็ทำนะครับ ก็นั่นแหละผมเริ่มต้นเนี่ยทำให้ดูเลยนะครับใครดูไม่ดูไม่รู้ผมทำแบบนี้เก็บเอาไว้เผื่ออนาคตลูกผมจะมานั่งดูตอนผมแก่ไปแล้ว เผื่อว่าเขาจะมาช่วยงานผมตอนผมแก่แล้วก็ ผมก็ให้เขาดูคลิปเขาก็มีความรู้นะครับเริ่มเลยนะครับไอ้ป้ายตัวเนี้ย ก็คือเนี่ยขามอยู่ข้างหลังนี้ละลืมไป โทษทีโทษที ป้ายตัวนี้คือเป็นป้ายที่เขาเรียกว่าป้าย hanging ห้อยขาลงมาจากฝ้านะครับทีเนี้ยไอ้ข้อจำกัดของมันเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยในการเตรียมเหล็กเนี่ย คือป้ายพวกนี้มันต้องมีเหล็ก คาดหลังตัวหนังสือนะครับไอ้เหล็กเนี่ยก็คือเป็นเหล็ก คาดหลังตัวหนังสือแบบนี้นะครับเพื่อนๆเวลาเตรียมเหล็กอะนะถ้าตัวมันไม่ใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยตัวมันสูงแค่35เซนเนี่ยก็ใช้เส้นเดียวไปเลยนะครับแต่ว่าเหล็กชุดเนี้ยก็ใช้เป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณ2นิ้วนะครับอย่างหนาหน่อยนะครับอย่าไปเอาบางๆนะเพราะมันรับน้ำหนักนะครับ อ่ะตัวนี้นะส่วนในตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นเหล็กกลมนะครับ1นิ้วก็เน้นหนานิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเหล็กกลม6ขุนนะครับ2ข้างนะครับ ส่วนในตัวนี้เป็นเหล็กฉากนะครับเหล็กฉาก2นิ้วนะครับเหล็กฉากเพื่อที่จะไปยึดกับท้องปูนนะครับเวลาเราเตรียมเหล็กเนี่ยเตรียมของเนี่ยนะครับ เวลาผมทำนะผมพอดแบบมาทั้งพวงเลยผมพอดอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเวลาผมพอดแบบพอดไง เวลาผมพอดแบบ เห็นไหมเพื่อนๆตัวนี้มันจะเอียงๆไปหน่อย เวลาทำงานเนี่ยก่อนแรกเริ่มเนี่ยเราต้องพอดแบบให้เขานะครับพอดแบบให้ช่าง ทีเนี้ยพอดแบบเนี่ย มันลามไปถึงคือเราต้องเป็นคนกำหนดว่าเราจะต้องใช้เหล็กไซส์อะไรอันเนี้ยนะครับ แล้วก็ขา support เนี่ยเราจะอยู่ตรงไหนอันเนี้ยเราต้องบอกช่าง ในความเป็นจริงเนี่ยก็คือขาเนี่ยพยายามหลบหลังตัวอักษรเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมใส่สีให้ดูชัดๆจะได้เห็นชัดๆ เนี่ยอย่างเงี้ยคือตัวหนังสือแต่เวลาเราพอดขาวดำนะ อ่ะทีเนี้ยเราก็พอดแบบไปนะครับเวลาแบบได้ปุ๊บเนี่ยช่างก็จะเอา มาวางเอาพอดแบบมาวางที่พื้น แล้วก็เอาเหล็กมาวางตามพอดแบบเหล็กยาวเท่าไหร่ก็ตัดตามพอดแบบไปเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวหนังสือมายึดเอาฝาหลังมายึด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 นะยึดเสร็จปุ๊บทีนี้พอยึดเสร็จปุ๊บก็มาทำขา ก็ไอตัวขาชุดเนี้ยนะครับ เวลาที่ทำเนี่ยก็คือจะมีเหล็กฉากอยู่แบบนี้ ปลายเนี่ยจะต้องมีเหล็กฉากแบบนี้เพื่อนๆดูไว้ ใครรู้แล้วก็รู้ไว้นะครับแต่บางคนเขาไม่เคยรับงานแบบนี้เลยอันเนี้ยคือผมว่ามันก็ไม่แปลกแต่ถ้าเกิดว่า รู้เอาไว้มันก็ได้ประโยชน์ดีนะครับ ปลายเหล็ก ปลายท่อเนี่ยปลายท่อกลม1นิ้วเนี่ยให้ เชื่อมเหล็กฉากขนาดนิ้วคูณนิ้วไว้ด้วยนะครับแบบนี้ อันนี้ด้านข้างนะถ้าเป็นด้านหน้าก็แบบนี้ ไม่ต้องใหญ่สัก5เซนพอแล้ว โอ้ย5เซนเล็กไปโทษที10เซน แล้วก็นิ้วหนึ่ง เนี่ยก็คือถ้ามองด้านหน้าก็เป็นแบบนี้ นะครับ อันเนี้ยมองด้านหน้าเป็นแบบนี้มองด้านข้างเป็นแบบนี้นะถามว่าทำไมต้องเชื่อมแบบนี้ ก็เพราะไอตัวเหล็กที่เราจะ คาดหลังตัวหนังสือเนี่ย มันอยู่แบบนี้เพื่อนๆ ไอเหล็กคาดหลังตัวหนังสือเนี่ยมันอยู่แบบนี้ ปึ๊บเอาให้เนี่ยเวลาเราหิ้วเราจะหิ้วแบบนี้ ไม่งงนะ มาแล้ว2คนร้านป้ายเปล่าร้านป้ายก็บอกได้นะครับจะได้รู้นี่เวลาทำขานี่ให้หิ้วแบบนี้ อันนี้คอร์สนี้ หลักหมื่นเลยนะคอร์สเนี้ยใครจะลงเนี่ยให้ลงชื่อไว้ด้วยคอร์สหลักหมื่น นะ อ่ะถ้าดูไม่ทัน ไอ้เหล็กตัวนี้คือเหล็ก support คาดหลังตัวหนังสือนะครับกดทักทายกันหน่อยชื่ออะไรก็ไม่รู้บอกชื่อกันหน่อยนะครับ จะได้รู้กัน สวัสดีสวัสดีกันหน่อยเพราะมองไม่เห็นเลยว่าใครมา ไอ้เหล็กคาดหลังตัวนี้ก็คือเหล็กกล่อง2นิ้วคูณนิ้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยโอเคละตัวหนังสือเนี่ยเรายึดเข้ากับ ตัว เหล็กกล่องไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพอเรายึดเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีหน้าที่ สวัสดีครับ ร้านป้ายหรือเปล่าครับ <laughs> ถ้าร้านป้ายก็ดูข้อมูลได้นะเผื่อว่าเป็นหลังบ้านอยากจะรับงานตรงกับลูกค้าก็นี่เลยเขาทำกันแบบนี้เลยนะครับคุ้นๆเหมือนเป็นร้านป้ายเนาะ เนี่ยไอ้ขาตัวเนี้ยเวลายึดเนี่ย คือ ไอ้นี่ภาพด้านข้างนะภาพตัวข้างตัวหนังสือนะ อันนี้เรายึดเข้ากับตัว เหล็ก support ไปแล้วนะเหล็ก2นิ้วคูณนิ้วนะแต่เราก็ต้องมาทำขารับข้างหลังมันแบบนี้ด้วยนะครับ ทำเหล็กฉากแบบนี้ก็คือเอาเหล็กฉากนิ้วนึงเอามาตัดยาวสัก10เซนแล้วก็เชื่อมแบบนี้เพื่อที่เวลาเราไปหน้างานเนี่ยเราจะช้อนตูดมันไว้แบบนี้เพื่อนๆปุ๊บ เห็นไหม มันช้อนได้อันนี้คือเตรียมไว้นะส่วนไอ้เหล็กด้านบนเหมือนกันแต่ว่าใช้เป็นไซส์เล็กลงไอ้เหล็กไซส์เนี้ยเป็นเหล็ก6 หุนเดี๋ยวผม เหล็กกลมนะ6 หุนนะ เดี๋ยวผมย่อขนาดมาให้ดู ให้มันสวมกันได้อะเพื่อนๆนึกออกปะ สวัสดีครับคุณธนงศักดิ์ครับไม่รู้ว่า เคย ติดป้าย hanging แบบนี้หรือเปล่าพอดีบางท่านต่างจังหวัดเขายังไม่เคยผมก็เลยมาทำให้ดูนะครับ ป้ายห้อยขาห้อยป้ายด้านหน้า ป้ายด้านหลังกระจกครับห้อยขาลงมา แล้วก็เจอแนวฝ้าทิ้งขา support นะครับ งานก็ไม่ยากไม่ง่ายแต่บางคนมันไม่รู้ก็ผมว่ายากสำหรับคนไม่รู้นะครับ ไอตัวป้ายชุดนี้นะครับก็ประมาณนี้ทีนี้ไอขาตัวเนี้ยนะครับ ขาล่างเนี่ย นะครับ ให้ใหญ่กว่าขาบนถ้าขาล่าง2นิ้วขาบนก็ขาล่างขากลมนะครับขากลมเนี้ย1นิ้ว ขาล่างเนี่ยคือ1นิ้วไอตัวขาบนเนี่ยก็ต้อง6ขุนเพื่อที่จะสวมกันนะครับสวมกันได้แล้วก็ปลายตัวเนี้ยก็มีเป็น เหล็กฉากเอาไว้สัก20เซน นะครับเพื่อที่จะไว้ยึดกับปูนนะครับตัวนี้ ทีนี้เราเตรียมเวลาเราไปหน้างานเราก็เตรียมเอาไว้เหล็กฉาก ที่ยึดกับขาตัวนี้นะครับแล้วเราก็เตรียม ไอตัวนี้เอาไว้ชุดนี้เอาไว้นะครับเท่ากับมี4เส้นนะเพื่อนๆมีบน2ล่าง2นะแล้วก็ชุดตัวหนังสือนะพอเวลาไปถึงปุ๊บ เพื่อนๆหลักการมันง่ายๆมันไม่ยาก ถ้าเจอหน้างานแบบนี้คือ หลักการเนี่ยไปถึงเนี่ยเราต้องรู้ขนาดกระจกก่อนว่ากระจกเนี่ยบานเนี้ยมันต้องเท่าไหร่มันสูงเท่าไหร่ เคยทำแต่ห้อยลงมาธรรมดาครับ อ๋อครับก็แบบนี้มันจะเป็นแบบ ส่วนใหญ่ผมติดในห้าง แล้วก็เขา บังคับมาว่าต้องใช้แบบนี้นะครับ คือประเด็นเนี่ยเวลาเราไปติดเนี่ยคือ ถ้าไม่เคยติดเนี่ย อันดับแรกเลยเนี่ยไปถึงปุ๊บเนี่ยให้วัดกระจกก่อนนะครับให้ดูขนาดกระจกแต่โดยทั่วไปแล้วอันนี้คือประตูนะครับ คือเวลาวัดเนี่ยเราก็วัดกระจกว่ามันสูงเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพื่อนๆสมมุติโดยเบสิกเลยอ่ะกระจกมันจะสูง60เซนกระจกแบบเนี้ยบานฟิกอ่ะนะครับ อ้าวคุณบัง จะมาทำงานนะป่ะเนี่ยรับคนเพิ่มอยู่นะ จะมารีบมาเลย งานเยอะคนน้อย <laughs> มาช่วยสัญญาบุญยืดทำงานหน่อย เนี่ย อันเนี้ยอย่างเงี้ยคุณบังอ่ะเขารู้ดีเคยทำงานกับผม เนี่ยคือไปวัดกระจกก่อนคือไปถึงปุ๊บเนี่ยยังไม่ต้องแบกป้ายลงจากรถ ถ้าเกิดงานมันอยู่ใกล้ๆกันนะแต่ถ้าเกิดว่าต้องแบกขึ้นชั้น3ก็แบกขึ้นไปเสร็จปุ๊บวัดกระจกก่อนเลยอันดับแรก ถ้ากระจกสูง60เซนก็เรารู้ตัวเลขแล้ว60เซนใช่ไหมเพื่อนๆ ทีนี้60เซนเนี่ย เราก็ต้องมาวัดว่าไอตัวป้ายของเราเนี่ยมันต้องอยู่ center กระจกใช่ไหมทีเนี้ยอยู่ center กระจกเนี่ย ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ต้องมาดูว่าตัว R เราสูงเท่าไหร่ใช่ไหมครับตัว R เราสูง35เซนผมกดเครื่องคิดเลขตามนะ35ลบ60หาร2เท่ากับว่าไอตัว R ตัวนี้มันสูง35เซนนะเพื่อนๆ ทีเนี้ย ไอขาตัวเนี้ยเราก็ต้องวัดลงมานะครับ เราก็วัดลงมาตามเฉลี่ยกันว่าจะต้องห่างจากกระจกเท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆเนี่ยวัดลงมากึ่งกลางของมันอะ กึ่งกลางของมันนะงงไหมไม่น่างงเนาะคือไปถึงเนี่ยเรารู้แล้วว่าเรา35เซนใช่ไหมกึ่งกลางของไอ้เหล็กตัวเนี้ยมันก็เหล็กตัวเนี้ยมันก็5เซนก็40ใช่ไหมเพื่อนๆรวมเป็น40แล้วเอ้ยไม่ใช่โทษที35เซน35เซนก็วัดลงมาจากตัวเนี้ยลงมา20กว่าเซน20เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันไม่ center เดี๋ยวเอา center เลยแป๊บนึงผมวางไม่ค่อย center เท่าไหร่ มันจะมายุ่งยากตอนไอ้วัดกระจกนี่แหละตอนแรกอ่ะอย่างอื่นมันไม่มีอะไรหรอก เนี่ย กระจกผม60ผมใส่ตัวเลขให้ดูชัดๆเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์ เนี่ย เราก็วัดไปถ้าเป็นมือใหม่นะ เราก็วัดไปว่าเฮ้ยเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ดีวะ ให้มันอยู่กลางกระจกอ่ะเพื่อนๆ เนี่ยอย่างผมเอาไม่วางกลางกระจกนึกออกไหม ผมวางเบี้ยว นึกออกยัง ลงแล้ว ทีนี้ก็35ลงมา35ใช่ไหมเพื่อนๆ เอ้ยตัวหนังสือ35ใช่ไหมลบ60 35ลบ60ก็25 25ก็หาร2 12.5 บน 12.5 ล่างใช่ไหม แล้วก็เราก็มาบวกกับไอ้ระยะของไอ้ตัวนี้เข้าไปด้วย ระยะของไอ้ตัวเนี้ยเท่าไหร่ นึกออกไหม แล้วก็ระยะของขาชุดนี้ เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยระยะของขาชุดเนี้ยมันสูงเท่าไหร่ ก็เรารู้เอาไว้ว่าเฮ้ยเวลาเราแทงขาขึ้นไปเนี่ยสมมุติขาชุดเนี้ยมันสูงอยู่ 28.5 ผมใส่ให้ดูนะ อันนี้เราพูดถึงเราวัดระยะขาก่อนนะเรายังไม่ได้ทำไอตัวนี้นะ 28.5 เราเอาระยะแดงนี้ก่อนระยะที่ขามันจะลงมาเนี่ยตรงเนี้ยแล้วเราก็เอาเทปนิโต้พันเอาไว้ตรงนี้ เอาเทปนิโต้พันขาไว้นิด เทปกระดาษอะนะเพื่อนๆเดี๋ยวเผื่อบางคนไม่รู้อีก <laughs> เนี่ยเราพันขาไว้ก่อนสองข้างก่อน นะอันนี้แบบ สูตรแบบจับมือทำเลยนะเพื่อนๆเราพันขาไว้ก่อน เทปกระดาษพันไว้ บางๆล็อกเอาไว้เพื่อที่เวลาเราจะดัน ไอ้ขาตัวเนี้ยขึ้นไปอ่ะ จะได้เบรกจากเทปกระดาษที่เรามีอยู่เพราะว่าเวลามันถึงเทปกระดาษปึ้งก็ให้หยุดเอาไว้ นึกออกแล้วนะเพื่อนๆแล้วก็ระยะขาตรงเนี้ยนะครับเราฟิกขามาแล้วนะครับเราก็วัด center จากกึ่งกลางออกไป นะครับ กึ่งกลางของตัวกระจกชุดเนี้ย กึ่งกลางของตัวกระจกชุดนี้นะเพื่อนๆ เท่าไหร่ เราก็วัดถ่ายตัวเลขออกไป เราวัดก่อน เราต้องหา center กระจกก่อนนะเราก็หา center ป้ายก่อนนะป้ายมันยาวเท่าไหร่ ป้ายมันยาว3เมตร7เซนกึ่งกลางก็คือ หาร2กึ่งกลางก็คือเมตร53ก็คือกึ่งกลางประตูอะนะแต่ทีเนี้ยเราต้องมากึ่งกลางป้ายเราด้วยเราก็วัดจากขอบมาเนี่ยวัดจากตัว R มาเนี่ยเมตร53แล้วเราก็มา mark เอาไว้ว่ากึ่งกลางเนี่ยคือตรงนี้นะพอกึ่งกลางตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาวัดว่าขาของเราอ่ะ ออกมาด้านข้างเนี่ยกี่เซน67เซน นะอันนี้คือเราวัดงานอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันเราวัดอย่างเดียวเลย67แล้วเราก็มาวัดขานี้อีกว่าขามันเท่าไหร่ อันนี้แบบจับมือทำครับสูตรนี้คอร์สนี้ 20,000 ครับคอร์สนี้ นี่ เราได้ตรงกลางแล้วแล้วเราก็วัดถ่ายออกไปซ้ายขวาให้มันได้ตามขาเนี่ยสมมุติไอ้ขานี้มันขยับมาเท่าไหร่มันอาจจะไม่พอดีกับขานั้นไอ้ขานี้มันอยู่ที่66 ใช่ไหมเพื่อนๆพอเราได้ระยะตัวนี้ปึ้งเราก็ mark เลย mark ฝ้าเลยแล้วเราก็เจาะฝ้า เจาะเลยเจาะว่าเวลาเรา mark เนี่ยเราอาจจะ mark มากึ่งกลางก็ได้กึ่งกลางท่อตัวนี้ก็ได้ กึ่งกลางท่อนะเพื่อนๆดูชัดๆกึ่งกลางท่อตัวเนี้ยมันอยู่ที่ 68.5 ส่วนในกึ่งกลางท่อตัวนี้มันอยู่ที่ 67.5 พอได้เสร็จปุ๊บเราก็เจาะฝ้าเลยครับเพื่อนๆเจาะฝ้าขึ้นไปเจาะฝ้าขึ้นไปนะครับพอเจาะฝ้าขึ้นไปเสร็จปุ๊บ เราก็ขึ้นไปวัดระดับด้านบนนะครับว่าด้านบนเนี่ยกึ่งกลางแนวประตูเนี่ยขึ้นไปเนี่ยคือแนวไหนนะครับเราก็เอาท่อเหล็กชุดนี้ นะครับเพื่อนๆมาแหย่ลงบนตัวนี้ เอาไอ้ท่อเหล็กตัวยาวๆเนี่ยเพื่อนๆมาแหย่ ลงบนไอ้เนี่ย แหย่ลงบนฝ้าที่เราเจาะเอาไว้อะแล้วเราระดับน้ำจับเอาไว้ให้มันไปแตะโดนปูนว่าปูนอ่ะมันเจออยู่ตรงไหนนึกออกไหมเอาระดับน้ำเนี่ยจับเสาชุดเนี้ยแล้วก็ปักลงไปที่ท่อที่เราปักลงไปที่ฝ้าที่เราเจาะเอาไว้อะ คือขามันจะต้องขึ้นไปข้างบนแต่ทีเนี้ยเราต้องมีระดับน้ำจับไว้ด้วยพอมันจับได้เสร็จปุ๊บเราก็ mark ไอ้เหล็กฉากเรามีรูไว้อยู่แล้วว่าเราจะเจาะฝัง ไอ้ปุ๊กตะกั่วเนี่ยตรงไหนแล้วเราก็ขึ้นไปยึดข้างบนเอาไว้ขาสองข้าง ใช่ไหมครับพอยึดขาสองข้างเสร็จปุ๊บไอ้ตัวป้ายของเราชุดเนี้ย มันมีขาลงมาแล้วนี่เราก็มันไอ้ขาบนเนี่ยมันยาวลงมาเท่าไหร่เราก็ตัด เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เนี่ยอย่างขาชุดเนี้ย ขาชุดเนี้ยมันลงมาแล้วเพื่อนๆมันลงมาเท่าไหร่ใช่ไหมสมมุติมันลงมาอยู่ประมาณสัก30 เซนเราก็ไม่ต้องตัด นะเราก็เอาป้ายชุดเนี้ย เราก็เอาป้ายชุดเนี้ยเพื่อนๆผมลบกระจกทิ้งดีกว่ามันเกะกะ เราก็เอาป้ายชุดเนี้ยที่มันมีไอเนี้ย ที่มันมี mark อยู่อ่ะกันมาดิ เดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนึง
ขอสายลมหน่อยพี่ พ่นหน้าร้านมันไม่ถึง
ฮะ เองจะพ่นไหนล่ะ
พ่นหน้าร้าน โอ้ยพี่ยาเขาพ่นข้างใน
ต้องพ่น ใช่ใช่นั่นแหละสลับกัน ขาชุดนี้พอเราได้ระยะเสร็จปุ๊บเรามีนิโต้พันไว้อยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆผมหาแนวนิโต้ให้แป๊บนึง สมมุตินิโต้เราพันเอาไว้แล้วเราล็อกเอาไว้แล้วว่าขนาดเท่านี้ระยะเท่านี้ นิโต้ผมจะทำเป็นสี อะไรดีวะสีชมพูแล้วกัน พอเราได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมไอ้ป้ายพวกเนี้ย เราก็มีถ้วยครอบไว้อยู่ก่อนนะถ้วยครอบเราใส่ไว้ก่อนนะเพื่อนๆแล้วเราก็เอาป้ายชุดเนี้ยที่เรามีถ้วยครอบแล้วพร้อมกับไอ้นิโต้ไว้เนี่ยเราก็สไลด์ขึ้นขาสไลด์ขึ้นไปเลยฟับ ให้มันพอดีกับนิโต้ที่เราบังคับเอาไว้ทั้งสองข้าง เห็นไหมเพื่อนๆแล้วเราก็ยึดน็อตเข้าไปขัดเอาไว้นะครับแต่ตอนที่เราจะสไลด์เข้าไปอ่ะเพื่อนๆดูอีกที ตอนที่เราจะสไลด์เข้าไปอ่ะคือสายไฟของเราอ่ะมันต้องทิ้งลงมาก่อนทิ้งลงมาจากตรงนี้ สายไฟเราต้องพ่วงก่อนนะเพื่อนๆ คือสายไฟเส้นนี้มาเจอกับเส้นนี้ แล้วก็ไอ้สายไฟเส้นล่างมาเจอกับเส้นบนเอามาจ้ำกันก่อน นึกออกไหมในท่อนี้เราต้องมีสายไฟ พอเวลาเราจะยกป้ายสไลด์ขึ้นไปข้างบนน่ะ คือตอนนี้สายไฟพ่วงกันแล้วนะไอ้สายไฟข้างบนเนี่ยคือสายไฟที่อยู่บนฝ้าที่วางหม้อแปลงอ่ะนึกออกไหมเนี่ย นึกออกไหมเพื่อนๆอ่ะเนี่ย สมมุติสายไฟมันมาเจอกันแล้ว ทิ้งลงมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ต้องเอาสายไฟมาจ้ำ รวมกับชุดนี้ รวมกับชุดล่างเพื่อที่จะต่อเมนไฟอ่ะเอาง่ายๆพอเราต่อเสร็จปึ้งใช่ไหมครับ เราต่อกันแล้วนะ เราก็สไลด์ป้ายขึ้นไปเลยฟับเวลาเราสไลด์เนี่ยให้สังเกตนิโต้ที่เราพันเอาไว้ ตรงเนี้ยที่เราพันเอาไว้ตรงเนี้ยเนี่ยดู ตรงเนี้ย ก็คือมันจะมีเทปกระดาษที่เราพันเอาไว้อยู่ตอนแรก พอเราดันไปปุ๊บเนี่ยมันพอดีกับตัวนี้ปุ๊บเราก็เอาน็อตยิงขัดเอาไว้นะครับ แล้วก็เอาถ้วยเนี่ย ถ้วยสแตนเลสอะ ยิงซิลิโคนแล้วก็ดันปิดเข้าไป เท่านี้ งานป้าย หลังกระจก บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องยากแต่บางคนมันก็ไม่ยากทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย <coughs> ไม่งงนะเพื่อนๆ อย่างเงี้ย คือเรียกว่างานป้ายทิ้งขา support ลงมา ใต้ฝ้าแล้วก็เอาตัวป้ายเนี่ยยกสวมขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนไปเจอท่อแอร์อยู่ข้างบนมันทิ้งขาแบบนี้ไม่ได้ มันบางคนอ่ะบางร้านอ่ะมันจะมีท่อแอร์อยู่ข้างบน ท่อ return แอร์อยู่ข้างบนขวางไว้อยู่ ทำไม่ได้ ก็เวลาออกไปติดงานก็แนะนำให้เอาเหล็กกล่องนิ้วคูณ2นิ้วอ่ะเป็นคานอ่ะไปเสริมอีกทีนึงแล้วก็พาดไว้บนฝ้านะครับ พาดไว้บนฝ้าแล้วก็พาดบน C-line อ่ะนะแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมายึด เอาไอ้ขาในเนี่ยเรามาเนี่ยเรามายึดใต้ตัวนี้แทน แค่นี้เองไม่ยากนะครับ น่าจะพอทำได้เนาะถ้าดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบอะ ทำได้เลยลองทำดูที่ออฟฟิศไอ้ที่ร้านเราเองก็ได้นะครับแล้วก็เผื่อลูกค้านะครับ อยากจะทำป้ายแบบนี้ก็แนะนำว่าดูคลิปนี้รู้เรื่องเลยไม่ยากนะครับพอเรารู้เรื่องแล้วเนี่ยเราจะจ้างช่างทำป้ายเนี่ยมันก็จ้างได้โดยเขาทำไม่ผิดแผนนะครับหรือไม่ก็เก็บคลิปนี้เอาไว้เวลาลูกค้าจะ จ้างช่างทำป้ายก็เอาคลิปนี้โหลดเก็บไว้แล้วก็ ส่งให้ร้านป้ายเขาดูว่าสเปคต้องการแบบนี้นะครับร้านทำป้ายเขาเห็นปุ๊บเขาก็เข้าใจตรงกันทำได้ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไว้เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ